สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังเรียนรู้ในหน่วยอะไรคะ ประถมนิเทศนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเก็บของเข้าที่นะคะ ในคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับของใช้ประจำตัวตัวเองไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้การเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย อันที่หนึ่งเลย ในมุมหน้าห้องเรียนของเรา แล้วก็ในห้องเรียนของเราก็จะมีมุมต่างๆมากมายเลย เด็กๆก็จะเข้ามา แล้วก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเด็กๆจะวางอะไรไว้บ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ มุมวางรองเท้า อันนี้ไว้เอาไว้สำหรับให้เด็กๆได้วางรองเท้า เด็กๆถอดรองเท้าเสร็จแล้ว เด็กๆก็วางบนชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปอันที่สอง อันที่สองก็คือ กล่องใส่กระเป๋าเด็กๆ คุณ Kru NAN จะติดสัญลักษณ์แต่ละคนไว้นะคะ เด็กๆก็จะเก็บกระเป๋าตามสัญลักษณ์ของตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คืออะไรคะ เอาไว้ดื่มน้ำ แก้ว แก้วน้ำกับแปรงสีฟันนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บบริเวณเดียวกัน แก้วก็จะเอาห้อยไว้ แปรงสีฟันเราก็จะวางไว้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นสาม สามมุมให้เด็กๆได้เก็บของใช้ประจำตัวของตัวเองนะคะ อ่า ทีนี้ Kru NAN ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะ เมื่อเราเก็บของเข้าที่แล้ว ทีนี้เรามาดูซิว่าการเก็บของเล่นเข้าที่เนี่ย เราจะเก็บยังไงคะ ของเล่นก็มีทั้งที่ทำมาจากผ้าใช่ไหมคะ แล้วก็ทำมาจากไม้ เป็นบล็อกไม้อย่างเงี้ยค่ะ สีสันต่างๆ แล้วก็บล็อกที่ทำมาจากพลาสติกใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเราเล่นเสร็จแล้ว คุณ Kru NAN ก็จะมีที่ให้เก็บโดยแยกเป็นประเภทใช่ไหมคะ อ่า พลาสติกก็อยู่ส่วนพลาสติกก็จะมีกล่องใส่ให้เรียบร้อย เด็กๆก็จะต้องเก็บ เมื่อเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย อันนี้เป็นตะกร้าใส่บล็อกไม้ เมื่อเด็กๆเล่นบล็อกไม้เสร็จแล้ว เด็กๆก็นำมาเก็บใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยเห็นไหมคะ เมื่อเราวางของเล่นแยกประเภทกัน เวลาเราไปหยิบมาเล่น เราก็จะหยิบง่ายขึ้นนะคะ การที่เราเก็บของเข้าที่เป็นระเบียบเนี่ย ก็จะฝึกให้เด็กๆเป็นเด็กมีวินัย มีความรับผิดชอบ และรู้จักการเก็บของเข้าที่ เห็นไหมคะ ฝึกให้เด็กๆเป็นเด็กที่มีระเบียบด้วยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปเก็บของเด็กๆที่บ้านให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ เก็บให้คุณพ่อคุณแม่ดูเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับคลิปต่อไป คุณ Kru NAN มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆด้วย แต่ไม่รู้จะเป็นอะไร เดี๋ยวเด็กๆรอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้คุณ Kru NAN ก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านค่ะ สำหรับวันนี้ Kru NAN บ๊ายบายค่ะ
เรามานั่งนับเลข เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา